โอ๊ย ร้อนในอีกแล้ว เจ็บจนกินข้าวไม่อร่อยเลย พูดก็ลำบาก ช่วงนี้เป็นๆหายๆตลอด เพราะอะไรวะเนี่ย หลายคนคงเป็นใช่ไหม พอเป็นทีไรมักจะคิดว่าสงสัยนอนน้อยไปหน่อย หรือกินของทอดเยอะเกินไป ซึ่งเป็นสาเหตุที่พบบ่อย แต่ถ้าเป็นร้อนในบ่อยๆ เป็นแล้วเป็นอีก นั่นอาจไม่ใช่แค่เรื่องเล็กน้อยแล้วนะ ซึ่งร้อนในบ่อยๆ อาจเกิดได้หลายสาเหตุเลย เช่น
พักผ่อนไม่เพียงพอ เมื่อร่างกายอ่อนเพลีย ภูมิคุ้มกันจะลดลง ทำให้เชื้อโรคต่างๆที่อยู่ในช่องปากสามารถก่อตัวเป็นแผลร้อนในได้ง่ายขึ้น ความเครียด เมื่อเครียดร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนบางชนิดออกมา ซึ่งส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันทำให้เกิดแผลในช่องปากได้ง่าย อาหารบางชนิด อาหารรสจัด เผ็ดจัด เค็มจัด ของทอดของมัน หรืออาหารที่มีความเป็นกรดสูง เช่น ผลไม้เปรี้ยวบางชนิด ก็สามารถกระตุ้นให้เกิดแผลร้อนในได้ในบางคน การขาดสารอาหารบางชนิด โดยเฉพาะวิตามิน B12 ธาตุเหล็ก และโฟเลต สารอาหารเหล่านี้มีความสำคัญต่อสุขภาพของเยื่อบุช่องปาก หากขาดไปก็จะทำให้เกิดแผลได้ง่ายขึ้น การระคายเคืองในช่องปาก เช่น การกัดกระพุ้งแก้มโดยไม่ตั้งใจ การแปรงฟันแรงเกินไป การใส่อุปกรณ์จัดฟันที่เสียดสี หรือการกินอาหารที่แข็งและคม แต่ถ้าเป็นร้อนในบ่อยผิดปกติ เป็นแผลขนาดใหญ่มาก เจ็บปวดรุนแรง หรือแผลไม่หายภายใน 2-3 สัปดาห์ หรือมีอาการอื่นๆร่วมด้วย นั่นอาจเป็นสัญญาณที่ร้ายแรงกว่า ควรรีบไปปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุที่แท้จริง
ไม่อยากเจ็บปากซี้ดบ่อยๆ ลองปรับแบบนี้ดู
งดอาหารทอด มัน รสจัด และอาหารที่แข็งและคม ดื่มน้ำให้พอ พักผ่อนจริงๆ ไม่ใช่นอนแต่ใจยังเครียด จัดการความเครียด หาเวลาผ่อนคลาย ทำกิจกรรมที่ชอบ เสริมวิตามิน B รวม วิตามินซี และธาตุเหล็ก รักษาสุขอนามัยในช่องปาก แปรงฟันอย่างถูกวิธี ไม่แปรงแรงเกินไป และใช้ไหมขัดฟันเป็นประจำ ถ้ายังไม่ดีขึ้น อาจต้องเช็คสุขภาพลำไส้หรือฮอร์โมนแล้วล่ะ
กินเผ็ดก็แสบ จะกินร้อนก็ซี้ด ชีวิตสายกินมันเศร้า ถ้าร้อนในขึ้นมาที ใครเคยต้องหลบพริกเพราะปากพัง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย แล้วอย่าลืมกดติดตามรู้ไว้เป็นต่อไว้นะ มีอีกหลายเรื่อง ไม่ใช่แค่เรื่องปาก อย่างเช่น